ช่องมินิวกกอกวันนี้น้องนิวจะมาท่องกอเอยกอไก่ให้ฟังอ่ะท่องที่ลูก
กะเอ้ยกะไก่ขอไก่เลยละก็เกิดของเราผู้ควายเข้านา กระจันถึงข้างข้างล่างข้างฟ้ายังใจกะจะใจใช้ดีให้จริงจริงยังผู้ชายวิ่งหนีเราชอบยังดีในกอดดาสู้กันลิงโสภาหัดนาชวนพันตกบัตตาคุณหังทันหัดนันนั่นตัวหน้าเขาแต่เท่าเดินเต้าทะเลใบบอ ตัวเด็กเยี่ยมนิมนต์โทตาล้างตุนให้ฉันแปดทุนจะอาหารอุดทุนทดทนอีกนิดนึงมามาขับควายมามามาทับถมพปาจากบ พระเพิ่งทำยังมาฝาทุน จานจานท่านของสะอาดจานจานห้างกลางไฟมามาคือคักตัวยักษ์เที่ยวเยอะยังเยอะพายไปนิ่งนิ่งใจว่าเวงเงินยาวสถานเงียบเนาะเลยฮีหยดยาวมันเที่ยวหันนั้นให้ฮีใช้ผ้าเนาะจังให้เอียโออางงางอัง ลูกตาโต
A B C D ดู A B C D
อยากกินน้ำ
เออแม่เอาน้ำให้ นั่งตรงนี้ก่อน
โอเค กลับรถกลับรถกลับรถ A B C D E F J ฮะ
กินน้ำแล้วท่อง A B C D ให้คุณแม่ฟังนะ
อืม
อืม กินน้ำ น้ำเย็นๆอืมอ่ะท่อง A B C D
A B C D E F J I J J อ้าวแม่กระเบื้อเนี่ย
เอออ่ะท่องท่องท่องก่อน
ก็เอ้ยก็ไก่ก็ไข่อีก
อืมท่องท่อง
ก็เกิดของเรากูคายข้าวหน้ากระกัน กืนคอข้างข้างฟ้า ไฟก็ตัวจาใช้ดีตัวชิงติ้งรังตัวช้าวิ่งหนีตัวท่อล่างดีตัวกระตาคู่กันโยหญิงพอพาตัวกระตาชวนพันตกกระตักคนหัน ฮันโนฮันเดินหน้าเขาเดินเต้าดิ้งย่อเดใบบอตัวเด็กด้านในมนต์ตัวเต่าน้ำดุนฉันแบกก้นหันกา อดทนตัวทนอีกนิดนึงเนื้อนุ่งขวักไฟนั้นนะมาทับถมปะปาจากุมเรื่องหางแล้วมาพัดเรา ตอนนั้นน้อง จะอาจจะเอาเรื่องกลางไปมาม่าคือข้าว โอ้ยเที่ยวยัน เดินไปจะ เดินดิ้งไปแล้ว แหวนไอ้นายเนี่ยจะเธอเนี่ยน้องนี่จะสิเหอะนะเราชีหันนี่เนาะผู้ฮีใช้ผ้าตาตาตาฮาดิยองโออาอันอันนี้ผู้ตาโต
A B C D ดูอืม
A B C A B C D E F J H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Now ma now A B C Now ma now ma A B C
หาเลขหนึ่งหอดสิบสิ หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
one two three ดู
One two three go seven eight nine ten
เอาพูดดีๆ
เอาตก เจ็บแน่
อ่า one two three
สี่ four five ห้าเจ็ด
eight nine ten
แปด ห้าเจ็ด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 
สวัสดีจ้าสวัสดีสวยๆดู
จ้า
อ่าน้องนิวคนสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องนิวคนขี้เหร่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
น้องนิวคนฉลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องนิวคนโง่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ดีมากเยี่ยม
เยี่ยม อีแม่คิดเลยอีกไหม
น้อง ไม่ขี้เหร่
<laughs> อีแม่คิดแหลไหม
ฉลาดค่ะ
โอเค
อืม
不是我我
อืม อ้าว นับเลขถึงสิบ
ไม่ไม่ใช่
โป้
บอ ชี่ กลาง นั่ง ใกล้ ยักบอ ชี้ กลางนั่งใกล้
อืม ของน้องนิวดิ
นิ้ว
โป้
บอชี้กลางนิ้วก้าว
โป้อันนี้ใช้โป้ ซี่
ชี้
กลาง
กลาง
นาง
หน้า
ก้อย
ก้อย
เอานับใหม่นี้โป้
โบ
ซี่
ชี้
กลาง
กลางหน้า
นาง
ก้อย
ก้อย
เย้
เย้
สุดยอด
อันนับเลขสิ
อันนี้อันนี้ไปโรงเรียนเปล่า
ฮะไปโรงเรียน
อันนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ไปเข้าเวร
ไปเข้าเวรนะ
กับคุณพ่อ ใช่ไหม
กับคุณพ่อใช่
ไปไหม
ไป
ไปเก็บเห็ดไหม
เก็บเห็ดอยู่
ไปเก็บเห็ดเนาะ
ไอ้แม่เก็บเห็ดก่อน
ไปเก็บเห็ด
กลับบ้านกันเถอะเก้าเฮือนกลางหกแล้วก็ล้างสะอาดล้างจาน
ล้างจานใส่พ่อใส่แม่
แล้วของพ่อกับแม่หลับแล้ว
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ของคุณพ่อคุณแม่
พ่อกับแม่ครับ อุ้ยอะไรเนี่ย
อืม
จะเอาที่
เปลือกส้มโอ
โอ พีกลางนางใกล้
อืม
คะแนนกลางหน้านาที กลางหน้าคือท้องที่ตำสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่ะร้องเพลงสิ อืมอ่ะนับนับเลขฮอนถึงยี่สิบ
เนี่ยนะโค เนี่ยอย่าฟัง
อืมเอาฟังฟังแม่ฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ กันนะครับ อันนี้บักส้ม
ตกส้มโอ ส้มโอ
โอ้โหทำอะไรเนี่ย ฮัลโหลพี่ยู อุ้ยตก
อุ้ยตกแล้ว
เอ็มเก็บเอาแน่
เก็บเอาให้นะ
โอเค ตาดาดา ดกตัดเอาแน่
เนี่ย นิวเก็บสิ
ไม่เก็บไม่ถึง
เก็บถึงเดี๋ยวคุณแม่เก็บให้นะ คุณแม่เก็บให้ อย่าทำหล่น
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยเก็บ
อันนี้แค่เก็บ
ไม่คุณแม่เก็บให้
เย้ นี่เก็บ
เบิ้งเบิ้งแม่เก็บให้
ไม่ใช่ไม่เก็บ เออ ว้าวว้าวอันเขาเขาเข้าของไปเรียนนะ เขาคนครูเขาคนครูฉันแม่มด
อืม อืม
อุ้ยแม่มดอะไรเนี่ย
อืม เอาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอาสวัสดีสวยๆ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 นี่
จ้า จ้า จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมินิกกกอกด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลัง
นี่ก็ก็ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนิวด้วยจ้า
โอเคค่ะ
สวัสดีจ้า